สุดารัตน์จวกประยุทธ์แรง ฉีกรัฐธรรมนูญได้ แต่นำเข้าวัคซีนดีเพื่อรักษาชีวิตคนไทยไม่ได้ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย โพสต์ทวิตเตอร์เมื่อวันศุกร์ที่ สอง กรกฎาคมว่า ตัวเลขผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า สูงกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคเดียวกันนี้ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แสดงถึงการบริหารที่ผิดพลาดอย่างรุนแรง และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ฉีกรัฐธรรมนูญได้ แต่กลับนำเข้าวัคซีนดีๆ เพื่อรักษาชีวิตคนไทยไม่ได้